เชิญรับชมนิยายการ์ตูน ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ ให้เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ เฮ้อ วันนี้เอาอีกแล้วสินะรอนานแน่ๆ ทำไม รถเมล์มันชอบมาช้ามาก หรือวันนี้เป็นวันที่ฉันจะโชคร้าย อากาศก็ร้อนชะมัด รถเมล์ก็ยังไม่มารู้สึกเหมือนอยู่ในเตาอบเลย นั่นไง รถเมล์มาแล้ว อ้าว ไม่ใช่อีก มองยังไงเป็นรถเมล์สงสัยต้องไปตัดแว่นแล้ว ฉันทนรอมาตั้งนานแล้วนี่
เจมส์นั่นนายจริงๆด้วย ฉันยืนดูนึกอยู่สักพัก ทำไมมาอยู่ที่นี่ ฉันตาฝาดไปหรือเปล่า เห็นนั่งบ่นอยู่คนเดียว เลยคิดว่าใช่นายแน่ๆ
ใช่ใช่ ฉันเจมส์เออนั่นซาร่าหรือเปล่า ไม่เจอกันนานมาก ตั้งแต่จบ high school มา แล้วเธอมาทำอะไรแถวนี้
ใช่เลย ฉันซาร่า มาทำธุระแถวนี้ ตอนนี้ฉันมีเวลาไม่มาก แต่จะว่าไปบังเอิญเจอกัน เราไปร้านแถวนี้ นั่งกินกาแฟกันดีไหม จะได้ถามชีวิตที่ผ่านมา เป็นยังไงกันบ้าง
อืม น่าสนใจดีนะ รถเมล์ยังไม่มา โอเค ฉันไปกับเธอก็แล้วกันจะได้ไม่ต้องเสียเวลารอ เดี๋ยวนานไปกว่านี้ตัวฉันจะกลายเป็นก้อนหินไปซะก่อน
ฮ่าฮ่านายก็ยังติดนิสัยพูดตลกเหมือนเดิมเลยนะเจมส์เอาล่ะ งั้นไปเถอะ ร้านกาแฟอยู่ไม่ไกลจากที่นี่เอง เดินไปแป๊บเดียวถึง
โอเค เธอนำทางไปได้เลย
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับ คุณลูกค้าต้องการสั่งเมนูอะไรดี
โอ้โห เมนูกาแฟอะไร เยอะแยะไปหมด เลือกไม่ถูกเลย งั้นขอน้ำเปล่ามาสองขวดละกัน
โอ้โอเคครับคุณลูกค้า เดี๋ยวต้องการรับอะไรเพิ่ม ก็มาสั่งอีกทีแล้วกันครับ
เจมส์นายได้สั่งเมนูอะไรไปแล้วหรือยัง
สั่งแล้วซาร่า ฉันได้สั่งเมนูไปแล้ว
สั่งอะไร
น้ำเปล่าสองขวด ฉันว่ามันรักโลกดี อนุรักษ์สิ่งแวดล้อมด้วย
โอ้ นาย รีบไปสั่งใหม่ เดี๋ยวนี้ ที่ผ่านมานายไปทำอะไรมาบ้าง
ฉันลองมาหมดแล้ว รับจ้างซ่อมของ แต่ยิ่งซ่อมยิ่งพัง ทำพาดทำร้านเฟอร์นิเจอร์ ประกอบโต๊ะทีไร ขาโต๊ะหักทุกที แล้วก็เคยเป็นไกด์ทัวร์สวนสัตว์นะ พาลูกทัวร์หลงเข้าไปในโซนเก็บอาหารสัตว์ พอรู้ตัวอีกที มายืนอยู่หน้ากรงช้าง สุดท้ายโดนหักค่าทิป เพราะหลงทางพาลูกทัวร์เสียเวลาไม่ได้ไปดูจุดอื่นๆ
ฮ่าฮ่านายพาพวกเขาหลงทางเองแล้วจะไปโทษเขาได้ไง ส่วนฉันเคยทำมาหลายอย่างเหมือนกัน ตอนนี้ทำงานด้านการตลาด ดูแลกับโปรเจกต์ต่างๆ ก็สนุกดีนะ
โหฟังดูดีเลยนะ แต่ระวังไว้หน่อย งานแบบนี้มักจะยุ่งจนแทบไม่มีเวลาหายใจ แต่จะว่าไป ถ้าเธอทำงานยุ่งแบบนี้ ฉันคงไม่ได้เจอกับเธอบ่อยๆแล้วสินะ
ก็ต้องทำนั่นแหละมันคืองานแต่จะว่าไปเรายังเจอกันได้อีกเดี๋ยวเราแยกย้ายต่างคนต่างทำธุระกันก่อนแล้วมาเจอกันที่มื้อค่ำ
โอเค เดี๋ยวเราเจอกันตอนค่ำ ฉันคิดว่ารถเมล์ของฉัน คงไม่มาแน่ เดี๋ยวฉันหาวิธีอื่นกลับ แรกๆ ฉันคิดว่าฉันจะโชคร้ายเสียแล้ว ดีใจที่ได้พบเธอวันนี้ ไม่งั้นฉันรอนานจะเป็นก้อนหินไปแล้วล่ะ นี่ฉันนัดสาวหน่อย มาถึงกับหอนเลยเหรอ หรือมันคิดว่าฉันจะไปร้านอาหารหรูๆกับซาร่า มันคงหอนเตือนฉันว่าอย่าทำอะไรโจ๊กๆอีกแน่
ยินดีต้อนรับสู่ร้านของเรา ขอขอบคุณที่เลือกมาใช้บริการที่นี่ในคืนนี้ครับ สวัสดีครับ วันนี้คุณลูกค้าต้องการเริ่มต้นด้วยอะไรดีครับ เรามีเมนูหลากหลายที่น่าสนใจ ไม่ว่าจะเป็นสเต็กริบอายซอสพริกไทยดำ สปาเกตตี้ซีฟู้ดผัดพริกแห้ง นอกจากนี้ก็มีซุปเห็ดกับซีซ่าสลัดที่เข้ากันดีสำหรับเรียกน้ำย่อยครับ หรือถ้าคุณต้องการคำแนะนำจากเรา เราก็ยินดีที่จะช่วยเลือกให้ครับ
วันนี้ลูกค้าเยอะเหมือนกันนะครับ งั้นขอเป็นน้ำเปล่าสองขวดครับ
ครับผมน้ำเปล่าสองขวดครับ คุณลูกค้าท่าทางต้องการความสดชื่น
ซาร่า ค่ำนี้คุณดูสวยมากเลย
ขอบคุณนายก็เช่นกันว่าแต่นายสั่งเมนูอะไรไปอย่าบอกนะว่าน้ำเปล่าสองขวด
ก็หลายอย่างนะ แต่ เออ ใช่ สั่งน้ำเปล่าสองขวด
ฮ่าฮ่านายนี้เหมือนเดิมจริงๆ
ที่นี่บรรยากาศดีจัง ไม่ได้มาร้านอาหารแบบนี้นานมากแล้ว ไม่อยากเชื่อเลยว่าเวลาผ่านไปเร็วมาก
ก็จริงแล้วนายเคยคิดไหมต่อจากนี้อนาคตนายจะเป็นยังไง
อืม เออ คือ ก็คิดนะ แต่ฉันเป็นคนไม่ค่อยมีแผนอะไรที่ยิ่งใหญ่หรอก ขอแค่ได้อยู่ใกล้คนที่ฉันรู้สึกดีก็พอ
นายพูดเหมือนมีใครคนนั้นมาอยู่ใกล้แล้วเลยนะ
ก็อาจจะมีมั้ง รู้ไหมซาร่า ตอนเรียน high school ฉันเคยชอบเธอ
จริงเหรอทำไมนายไม่เคยบอกฉันล่ะ
ฉันกลัว กลัวว่าถ้าพูดไปแล้ว เธอจะมองฉันไม่เหมือนเดิม
เจมส์นายนี่เป็นคนคิดมากจริงๆแต่ฉันดีใจนะที่นายบอกให้ฉันรู้ถึงแม้เวลาจะผ่านไปนานแล้วปล่อยให้ทุกอย่างเป็นเรื่องของวันนี้วันนี้นายดื่มฉลองกับฉันดีกว่าที่ได้เจอกัน
เอาสิ ซาร่า คืนนี้ฉันจะดื่มกับเธอจนหมดแก้วเลย แต่ต้องเตือนก่อนนะ ฉันคออ่อนมาก
นี่เจมส์นายแน่ใจนะว่าไปถูกทางหรือเราจะหลงทางจบลงที่กรงสวนสัตว์
ห้าห้า จี พี เอส ไม่น่าจะบอกหลงทางนะ ฉันยืมรถเพื่อนฉันน่ะ ที่เคยทำงานสวนสัตว์ด้วยกัน
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับบาร์ที่เต็มไปด้วยเรื่องเล่าและรสชาติดีๆ วันนี้อยากลองอะไรพิเศษ หรือมีเมนูโปรดที่คิดถึงไหมครับ ถ้าอยากได้คำแนะนำล่ะก็มีค็อกเทลเป็น signature ของเรา หรือวิสกี้อายุกว่า สิบ ปี อ้อถ้ามีอะไรที่อยากปรับรสชาติ บอกผมได้เลยนะครับ ผมจัดให้ตามใจชอบ
อืมครับ ฟังดูดีหมดเลยนะครับ แต่จะขอสั่งน้ำเปล่าสองขวด
เจมส์นายจำได้ไหม ตอนนั้นนายเคยบอกว่าจะพาฉันไปเที่ยว แต่สุดท้ายเราจบที่ร้านอาหารเล็กๆ แถวบ้านนายไง
จำได้สิตอนนั้นฉันสิ้นคิดไปหน่อย เธอบอกว่ามันเป็นเดทที่น่าเบื่อที่สุด
ฮ่าฮ่าเพราะตอนนั้นนายทำหน้าเหมือนจะร้องไห้ตอนฉันพูดไง แล้วนายจำได้ไหม ตอนที่นายชวนฉันบอกมีร้านอาหารที่อร่อยที่สุดในเมือง สุดท้ายนายพาฉันไปร้านข้าวแกงหน้าปากซอย
ฉันจำได้ร้านนั้นเขามีป้ายที่เขียนว่า อร่อยที่สุดในเมือง ฉันพาเธอไปเพราะป้ายนั้นแหละ
ฮ่าฮ่าฉันก็อย่านายเล่นนั่นแหละ เจมส์เราไปเต้นกันดีกว่า เพลงมาละ
Hearts are racing, climbing higher. Lights are flashing, we come alive. In this rhythm, we're reaching for the sky. Every step, every breath we take, we're moving forward, no time to wait. Feel the pulse deep inside. In this rhythm, there's nowhere to hide. Hearts are beating, syncing with the sound. Every move you make, spinning round and round. In this rhythm, we break the chains. Together we rise, we feel no pains. In the rhythm of our hearts, a thousand beats never apart. Let the music take the lead. In this moment, we are free. Hands up high.
ฮ่าฮ่าฮ่าเจมส์ฉันว่านายต้องเมาน้ำเปล่าแน่ๆ
อะไรกัน แหม ฉันมีดื่มค็อกเทลไปด้วยนะ
วันที่เธอบอก
ฉันดีใจที่ได้เจอเธออีกครั้งนะซาร่า และมันทำให้ฉันคิดว่าบางที
ลา น้ำตาหยดในใจฉัน
ฉันไม่ควรปล่อยเธอไปตั้งแต่ครั้งแรก ตอนนั้นเราสนิทกันแต่ฉันกลับไม่ได้ทำอะไรเลย
เราห่างกันแค่ก้าวเดียว
เพื่อรักษาเธอไว้
เจมส์เราต่างก็มีช่วงเวลาที่ต้องเติบโตบางครั้งการปล่อยมือกัน
แต่ทำไม ทุกอย่างต้อง
ก็ไม่ใช่สิ่งที่แย่เสมอไปนะ
จบ แบบนี้
อาจจะจริง แต่เธอรู้ไหมตั้งแต่ตอนนั้น
เราสัญญาจะไป ด้วยกัน
ฉันก็ยังจำทุกอย่างได้ดี
แต่ฉันอยากหยุดเวลาไม่ให้เธอไปจากฉัน
ทั้งรอยยิ้มของเธอ ความฝันของเธอเพราะวันนั้นฉันไม่กล้าที่จะบอกกับเธอ พอเจอเธออีกครั้งทำให้ฉันนึกถึงวันเก่า
น้ำตาหยดสุดท้าย บอกลากับรักที่จากไป
เจมส์เออฉัน
แม้เจ็บ
ฉันก็จำความรู้สึกนั้นทุกอย่างได้เหมือนกัน
แค่ไหน
ฉันก็ไม่ต่างอะไรกับเธอ
มันเป็นแค่ความทรงจำที่ยังอยู่ ความหวังที่เคยมี ตอนเรายังใกล้กัน ตอนนี้เหลือแค่ความเหงาที่หลอกหลอนใจฉัน เราสัญญาจะไปด้วยกัน แต่ทุกอย่างมันจบลง แม้ยังได้ยินเสียงเธอในฝัน แต่เธอก็หายไปจากความจริง น้ำตาหยดสุดท้า
ฉันอยากไปที่ที่หนึ่งที่เราเคยไปด้วยกันฉันว่ามันคงดีถ้าเราได้กลับไปอีกครั้ง
ย บอกลากับรักที่จากไป แม้เจ็บแค่ไหน มันเป็นแค่ความทรงจำที่ยังอยู่
เจมส์ที่นี่มันไม่เคยเปลี่ยนไปเลย ฉันยังจำได้ว่าครั้งสุดท้ายที่มา เรานั่งดูดวงจันทร์ด้วยกัน ตอนนี้เหมือนมันจะสวยขึ้นไปอีก
แล้วเธอก็พูดว่าวิวมันดี อยากหยุดเวลาไว้แบบนี้
วันที่เธอบอกลา น้ำตาหยดในใจฉัน
ฉันยังจำทุกอย่างได้นะเจมส์ แม้แต่ตอนที่เราต่างคนต่างแยกกันไป
เราห่างกันแค่ก้าวเดียว
ฉันก็ไม่เคยลืมเธอเลย
แต่ทำไม ทุกอย่างต้อง
ซาร่าฉันไม่อยากให้เธอจากไปอีกครั้ง
จบ
การปล่อยเธอไปครั้งนั้น
แบบนี
มันเหมือน้ฉันทิ้งหัวใจตัวเองไว้กับเธอ
เราสัญญาจะไป
และตอนนี้เดี๋ยวนี้
ด้วยกัน
ฉันต้องการมันคืนมา
แต่ฉันอยากหยุดเวลาไม่ให้เธอไปจากฉัน น้ำตาหยดสุดท้าย บอกลากับรักที่จากไป แม้เจ็บแค่ไหน มันเป็นแค่ความทรงจำที่ยังอยู่